สวัสดีครับ FIFA Mobile นะครับเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ หรือ Japan นะครับ ตัวนี้ก็อีเวนต์นะครับของ UCL ยี่สิบสาม นะครับ จะมีอัปเดตนะครับ จะเป็น Chapter ที่ สอง นะครับ หรือ Chapter สอง นะครับ อัปเดตตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็นการอัปเดตเป็นการทายผลฟุตบอลนะครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ของตัวนี้จะเป็นอิงกับของจริงนะครับผมก็คือจะเป็นรอบ semi-final นะครับ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำอีเวนต์ตัวนี้นะครับ ก็คือ chapter ที่ สอง นะครับผมก็คือมาเช็คอินรายวันก่อนนะครับไปอันดับแรกคือไปเก็บแต้ม UCL ตรงส่วนนี้ก่อนนะครับ UCL ยี่สิบสาม นะครับ ตรงนี้แอปเก็บไปแล้วนะครับ มาที่อีเวนต์นะครับ เราคลิกที่เมนูอีเวนต์ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เลยครับผม ตรงส่วนนี้นะครับ ก็จะมีให้แต้มวันแรกนะครับ ก็คือจะคูณด้วย พัน นะครับ เพื่อจะเอาไปทำการทายผลฟุตบอลนะครับของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ semi-final นะครับ หรือรอบ แปด ทีมนั่นเองนะครับผม ตัวนี้เราก็ทำการเมื่อทำการรับเรียบร้อยเช็คอินเรียบร้อยนะครับ ก็ปิดได้เลยครับผมมาส่วนของตัวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเข้าไปที่อีเวนต์นะครับผม ไปที่ chapter ที่ สอง นะครับ ตรงนี้ก็จะได้มา พัน นะครับ เราจะทำการทายผล semi-final นะครับ ก็คือจะเป็นรอบ semi-final นะครับ ก็คืออันอันดับแรกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างนาโปลีนะครับกับเอซีมิลานนะครับ ตรงนี้จะหมดอายุในจะเริ่มนะครับหมดอายุใน สิบสาม วันนะครับผมก็คือทำการทายผลในส่วนนี้นะครับ กดคลิกเข้าไปดูครับผม เลือกทายผลนะครับ ทีมที่จะชนะนะครับผมก็ทำการทายผลได้เลยนะครับ ตัวนี้จะใช้ ห้าสิบ ห้าสิบ แต้มนะครับ จาก พัน แต้มที่ให้มาล็อกอินวันแรกนะครับผมเราก็ทำการล็อกอินได้เลยนะครับ หรือเราจะรอก่อนก็ได้นะครับ รอแต้ม เพราะว่าเช็คอินจะมีให้เช็คอินเป็นรายวัน แล้วก็แต้มจะมีให้แต่ละวันนะครับผมเพื่อจะมาใส่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการใส่แต้มไปได้เลยครับ ก็คือครั้งหนึ่งหนึ่งไลค์นะครับ ก็คือจะ ห้าสิบ แต้มใช้ ห้าสิบ แต้มนะครับในการกดนะครับเลือกส่วนคู่ต่อมานะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นเชลซีของเรอัลมาดริดครับ ก็ทำการทายผลเช่นกันนะครับ เราเลือกทีมที่เราต้องการชนะนะครับผมแล้วก็ใส่แต้มเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็หมดอายุใน สิบสาม วันนะครับผมแล้วก็ใส่แต้มแล้วกด เสร็จแล้วเราก็กดตรงเมนูได้เลยนะครับผม แล้วก็ทีมที่ สามนะครับก็บาเยิร์นมิวนิกกับแมนซิตี้นะครับแล้วก็ทีมที่ สี่ แล้วก็เป็นอินเตอร์มิลานกับลาซิโอนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการทายผลเช่นกันครับตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลของ chapter ที่ สอง นะครับผมยังไงก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับสนุกกับเกมนะครับผมแล้วก็ขอบคุณครับที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ